พลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพธิ์ศรี ปลัดกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมกระทรวงคมนาคมว่าขณะนี้สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรได้กำหนดแผนการเริ่มใช้งานระบบตั๋วร่วมในระบบขนส่งคือระบบทางพิเศษที่สามารถใช้งานร่วมกันทั้งในส่วนของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและกรมทางหลวงภายในปลายปี 2556 ถึงต้นปี 2557 พร้อมกับคาดว่าจะขยายการใช้งานไปยังระบบขนส่งมวลชนทางรางอาทิรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์และการรถไฟในประมาณเดือนธันวาคม 2557 นอกจากนี้จะขยายการใช้งานของตั๋วร่วมไปสู่ระบบอื่นๆทั้งรถโดยสารประจำทางระบบขนส่งทางน้ำโดยตั้งงบประมาณในการทำโครงการครั้งนี้ไว้ประมาณ 400 ล้านบาทค่ะ ส่วนในงานบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมเพื่อดูแลมาตรฐานของระบบจัดเก็บรายได้และมาตรฐานการจัดเก็บรายได้ รวมไปถึงการจัดการจะเปิดให้บริษัทเอกชนเข้ามาบริหารต่อไปค่ะ